นอนต่อกันเป็นงูกินหางเลยนะลูก ฮะ โอ้ ดูแมวส้มของเราค่ะ แมวส้ม แมวส้มพี่ทองเต็ม พี่ทองเต็มแกล้งน้อง ทองเต็มแกล้งทองพูน ส่วนพี่ทองหยิบของเรา พุงพุ้ยเลยลูก อู้แต่ละคนแต่ละคน เอาแมวว่าไงลูก เอาแมวของแม่เรียกแม่ ฮะ แม่จะเดินผ่านทองหยดเรียกแม่เหรอลูก กลัวแม่ไม่เห็นใช่ไหม เอาแมวเอาแมว ดูค่ะ จ้า ทำไมอะลูก หืม เอาแมวเอาแมวลูกสาวแม่เนี่ย พี่ทอง ฮะ ทำไม พี่ทองก้อนของเรา เนี่ยค่ะ โอ้ ขอแม่เดินหน่อยได้ไหมลูก ฮะ ขอแม่เดินหน่อยได้ไหม นอนกันเหยียดยาวเต็มพื้นที่เลยค่ะ หาทางเดินไม่ได้เลย ฮะ ดู ดู ดูเขาวิ่งมา วิ่งมาแล้วก็นอนใส่เท้าแม่ อ้อนแม่ขนาดหนักเขาอะ ดูจะอ้อนอะไรมากมายขนาดนี้ ฮะ รู้มากค่ะ พี่เขาพาทำอะไรก็ทำหมด ตัวแค่นี้รู้จักอ้อน หืม จ๋า แต่ละคนดูซิ ดูซิ ทองหยด เอา เอาอะไรลูก <coughs> ฟังเสียงเอานะคะ ตอนนี้ทั้งทองหยดแล้วก็ทองจันทร์มานัวเนียนัวเนียกับแม่ อ้อนแม่ ส่วนหนุ่มๆของเรา กลัวแต่จะไม่หล่อ ทองหยิบกับทองแท้ สองหนุ่ม วันนี้ไม่เกเรกันค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันได้ โดยที่ไม่ต้องแยก แยกอยู่กรง สงสัยเหมือนเขาจะรู้ว่าถ้าเขาทะเลาะกันเขาต้องอยู่กรง วันนี้เลยไม่ทะเลาะกันเลยค่ะ ถือว่าโชคดีมากๆ จ้า จ้า สาวน้อยทองจันทร์มานั่ง นั่งอกแม่ หืม ทำไมลูก หืม หนูอยากอ้อนแม่เหรอลูก อยากอ้อนแม่ หนูอยากอ้อนแม่เหรอลูก หนูทองแท้กับทองแท่งค่ะ สองพี่น้องเขา ทองแท้แต่งตัวให้น้อง ทองแท้รักน้องเหรอลูก ทองแท้รักน้อง ทองแท้รักน้อง แต่งตัวให้น้อง ทองแท้ ทองแท่งเขาจะชอบไปอ้อน เดี๋ยวอ้อนแม่ เดี๋ยวอ้อนพี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ตลอด สาวน้อยของเราหนีมานอนข้างๆแม่ อ่ะซุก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  อ่ะซุกพี่เร็วซุกพี่เร็ว แต่ละคนตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยค่ะ ดูดูดูอมเพียงอมเพียงอ่ะลูก อมเพียงอมเพียงอมเพียงน้องใช่ไหม หืม เอออันนี้คนละคนลูกคนละคนผิดคนแล้วผิดคนแล้วหัวชนกัน หัวชนกันหัวชนกัน อันนี้ทองทองแท่งนะลูกไม่ใช่ทองแท้ มีการจะงับเท้าทองแท่ง <laughs> ทองหยิบของเราแต่ถ้าเป็นทองแท้นี่คงคงมีเสียงขู่กันละค่ะ พอดีเป็นทองแท่ง ส่วนคู่นี้ก็ไม่เบาเหมือนกันคู่นี้ก็ไม่เบาเหมือนกันไม่น้อยหน้าเลย ดูทองพูนค่ะหลับตาปิ้มให้พี่ทอง หยดเขาแต่งตัวให้ มีความสุขมากมายเลยใช่ไหมลูกฟินมากใช่ไหม อันนี้ก็ไม่เบาค่ะชอบให้ไปหาอ้อนๆพี่คนโน้นทีพี่คนนี้ที บางทีก็ไปอ้อนพี่ทองหยิบ ทองพูนของเราเนี่ย แต่ตอนนี้ขออ้อนพี่ทองหยดก่อนครับ พี่ทองหยดแต่งตัวให้ผมหน่อยนะครับ สาวๆยังยังไม่ค่อยอ้อนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าหนุ่มคนนี้ของเราเนี่ย หนุ่มน้อยคนนี้จะชอบไปอ้อนพี่ๆ ดูท่านอนของทองมั่น ไม่ต่างจากแม่ทองมาเลยเสื้อไม่ทิ้งแถวเลยลูกฮะ ชอบนอนอ้าซ่าเหมือนแม่ค่ะ ลูกของแม่ทองมาเอา ทองพูน ทองพูนอ้อนอ้อนพี่ทองหยดเหรอลูก ฮะ มันจะน่ารักไปถึงไหนเนี่ยฮะ จะอ้อนพี่เข้าไปถึงไหน ความน่ารักน่าเอ็นดูมีให้เห็นมากมายค่ะ มีให้เห็นเยอะแยะสำหรับเด็กๆเห็นแล้วอุ่นใจ ชื่นใจ ถือว่าเด็กๆพวกเขาโชคดีค่ะ แม่กิ่งก็ถือว่าพวกเขาโชคดีมีบุญมีบุญวาสนาต่อกัน ที่พวกเขาได้มาอยู่ในบ้านแม่กิ่ง และหลายท่าน เอฟ ซี หลายท่านเห็นก็อุ่นใจค่ะรู้สึกมีความสุขไปกับเด็กๆด้วย แม่กิ่งก็ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันค่ะ ที่พวกเขาอยู่ถึงนครสวรรค์แต่พวกเขาก็มาอยู่กับแม่กิ่งได้ ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันมีวาสนาต่อกันนะลูกนะ ถือว่าพวกหนูโชคดีมากๆนะลูกนะ ก็มีอีกหลายชีวิตค่ะ มีอีกหลายชีวิตที่มาขอความช่วยเหลือจากแม่กิ่ง แต่ว่าแม่กิ่งก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ค่ะ ถึงแม้แม่กิ่งจะให้โอกาสเด็กๆพวกนี้เขามา แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า ทุก ทุกเคสทุกคนจะได้จะได้รับโอกาส เพราะว่าถ้าแม่กิ่งให้โอกาสกับทุกคนที่ติดต่อมาหาแม่กิ่ง แม่กิ่งก็ไม่ไหวค่ะ ตรงนี้แม่กิ่งก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาขอความเมตตาจากแม่กิ่ง อยากให้แม่กิ่งรับน้องๆไว้ แต่แม่กิ่งไม่สามารถรับไว้ได้ค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งเองก็บอกตรงๆว่าตอนนี้ก็คือล้นบ้านแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ แม่กิ่งต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คือแม่กิ่งเข้าใจค่ะว่าทุกท่านเห็นแม่กิ่งเลี้ยงลูกๆ เลี้ยงลูกๆ แล้วก็เห็นพวกเขาอยู่ดีมีสุข ก็อยากให้มาอยู่กับแม่กิ่ง เวลาไปเจอแมวที่ลำบากก็อยากให้มาอยู่กับแม่กิ่ง แต่ครั้นจะให้แม่กิ่งรับทั้งหมดแม่กิ่งก็รับไม่ไหวค่ะ เพราะว่าเท่านี้อย่างที่แม่กิ่งบอก ทุกวันนี้แม่กิ่งก็เดินพันพันเหยียบหางลูกไปตลอดแล้วค่ะ เดินเข้าบ้านมาพันแข้งพันขาดูเอานะคะ เนี่ยประตูบ้าน ประตูบ้านมาแล้วเนี่ย มานั่งมานอนอยู่แบบเนี้ยบางทีทางเดินก็แทบจะไม่มีเลยค่ะ ตะมุตะมิ ปุ้ยมุ้ยกันแบบเนี้ยค่ะ เต็มบ้านไปหมด และยิ่งถ้าพวกเขารวมตัวกันก็จะรู้สึกว่าเต็มมากๆ เหมือนกับเกินกำลังแม่กิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ที่มีอยู่ แม่กิ่งก็เลยไม่สามารถที่จะรับเพิ่มได้อีก แม่กิ่งอยากช่วยทุกเคสค่ะ อยากช่วยเด็กๆทุกเคสทุกคน แต่ว่า มันช่วยไม่ไหวเราก็ต้องดูตัวเราด้วยอะค่ะ ยังไง ยังไง เอฟ ซี ก็เข้าใจแม่กิ่งด้วยนะคะ ที่แม่กิ่งไม่สามารถรับแมวของ ทุกท่านที่จะเอามาให้แม่กิ่งดูแลได้ค่ะ แม่กิ่งก็ถือว่าพวกเด็กๆพวกนี้ที่ได้มาอยู่กับแม่กิ่ง พวกเขาก็ถือว่าพวกเขามีบุญ มีบุญวาสนาต่อกันกับแม่กิ่ง ดูถุงทองของเรา ถุงทองเดี๋ยวนี้ตอนช่วงบ่ายๆจะชอบเรียกแม่ค่ะ แม่แม่แม่ เรียกโผล่ที่หน้าต่าง โผล่ที่มุมนี้ค่ะ เพราะว่าจะเป็นทะลุห้องทำงานแม่โผล่ตรงนี้พอเรียกพอแม่หันมาเขาก็เขาก็จะรีบวิ่งมาตรงประตูค่ะ มารอแม่ เพราะว่าถุงทองเขาจะชอบได้ไปเล่นในห้องทำงานของแม่ เขาจะพิเศษตัวคนอื่นตรงที่ว่าได้เข้าไปเล่นห้องทำงานกับแม่ค่ะ แต่คนอื่นยังไม่เคยได้ไป แต่ตอนนี้สงสัยจะเพลียมาก หลับ นะคะ หลับท่านี้เลย แม้แต่หลับพวกหนูยังน่ารักนะลูกนะ สำหรับแม่แล้ว ไม่ว่าจะพวกหนูจะทำอะไรก็น่ารักไปหมด จะนั่งจะนอน แต่ละคนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย พี่ทองหยิบนอนนอนอืดเลยลูก ฮะ นอนอืดเลย พี่ทองหยิบของแม่เนี่ย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้าใจแม่กิ่ง